เธอฆ่าสามีเมื่อเดือนตุลาคมปี 66 อ้างว่าแค้นที่สามีติดการพนันเธอเลยต้องการจบเรื่องนี้ด้วยการแอบเอาไซยาไนด์ใส่ลงไปในแคปซูลยาแทนยาจริงที่สามีต้องกินตามใบสั่งแพทย์แล้วก็อีก2วันสามีก็ตายเธอบอกกับคนอื่นๆว่าสามีเป็นสโตรกนะตายก็เลยรีบเผาหลังจากนั้นเธอก็พบรักกับชายคนใหม่แล้วก็ถูกคนในครอบครัวขัดขวางเธอก็ล้างแค้นด้วยการไปฆ่าเด็กนะไปฆ่าหลานสาวซึ่งเป็นลูกของน้องสาวหลานสาวอายุ7ขวบนะ
อืม
แล้วก็ฆ่าหลานชายอายุ12ขวบลูกของพี่ชาย
อืม
คือแค้นที่น้องสาวแค้นที่พี่ชายขัดขวางการพบรักใหม่ ฆ่าลูกฆ่าหลานตัวเองโอ้โห
เออ
ตาย
เออ
ตอนนั้นคนในครอบครัวก็ไม่มีใครคิดว่าหลานเด็ก2คนเนี่ยถูกสารพิษไซยาไนด์คิดว่าเป็นเรื่องของบ้านนี้มีเคราะห์บ้านนี้โดนของหรืออะไรเงี้ยสายมู
เออเออ
ต้องแก้เคล็ด
เออ
นะครับจนกระทั่งเธอกำลังจะฆ่าหลานอายุ18ตอนต้นเดือนกรกฎาคม มีคดีดังสะเทือนขวัญนะครับข่าวของเวียดนามมาจากไซยาไนด์เหมือนกัน มีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าเหวียนทีฮงบิดนะฮะ นางเหวียนเนี่ยนะครับอายุ38ปี ถูกตำรวจจับคนนี้ครับ ถูกตำรวจจับ อยู่ทางตอนใต้ของเวียดนาม ถูกจับเมื่อวันที่5กรกฎาคม ต้องสงสัยว่าฆ่าสามี ฆ่าหลาน2คนนะครับฆ่าตายนะ แล้วก็จะฆ่าหลานอีกคนหนึ่งแต่ว่าหลานคนสุดท้ายเนี่ยรอด พอรอดปุ๊บ ก็ต้องรักษาตัวในโรงพยาบาลถึง15วันพอออกจากโรงพยาบาลได้จึงมีการตรวจสอบอ๋อ หลานคนนี้ของเธอเนี่ยอายุ18ปี ไปรับพิษสารไซยาไนด์เข้านะครับพอสอบไปสอบมาก็เลยสาวไปว่าเมื่อปีที่แล้วเธอคนนี้ฆ่าผัว ฆ่าหลานสาวหลานชายอีก2คน นะครับ ก็มีการไล่เลียงกัน เธอฆ่าสามีเมื่อเดือนตุลาคมปี 66 อ้างว่าแค้นที่สามีติดการพนันนะฮะทำให้ครอบครัวมีปัญหาการเงิน
ครับ
พูดก็ไม่ฟังเธอเลยต้องการจบเรื่องนี้ด้วยการแอบเอาไซยาไนด์ใส่ลงไปในแคปซูลยาแทนยาจริงที่สามีต้องกินตามใบสั่งแพทย์สามีกินยาที่คิดว่าเป็นยาของตัวเองแต่ความจริงแล้วถูกสอดใส่ด้วยไซยาไนด์แล้วก็อีก2วันสามีก็ตายเธอบอกกับคนอื่นๆว่าสามีเป็นสโตรกนะฮะตาย
อืม
ก็เลยรีบเผานะครับ หลังจากนั้นนะฮะเธอก็พบรักกับชายคนใหม่ แล้วก็ถูกคนในครอบครัวขัดขวางเธอก็ล้างแค้นด้วยการไปฆ่าเด็กฮะ ไปฆ่าหลานสาวซึ่งเป็นลูกของน้องสาวหลานสาวอายุ7 ขวบนะฮะ แล้วก็ฆ่าหลานชายอายุ12 ขวบลูกของพี่ชาย
อืม
คือแค้นที่น้องสาวแค้นที่พี่ชายขัดขวางการพบรักใหม่ ฆ่าลูกฆ่าหลานตัวเอง
โอ้โห
นะฮะตาย
เออเออ
ตอนนั้นคนในครอบครัวก็ไม่มีใครคิดว่าหลานเด็กสองคนเนี่ยถูกสารพิษไซยาไนด์ คิดว่าเป็นเรื่องของ บ้านนี้มีเคราะห์บ้านนี้โดนของหรืออะไรเงี้ยสายมู
เออเออ
ต้องแก้เคล็ด
เออ
นะครับจนกระทั่งเธอกำลังจะฆ่าหลานอายุ 18 ใช่
อีกคนนึงอีกจะฆ่าอีกคน
แล้วหลานอายุ18เนี่ยรอดพอตรวจสอบร่างกายเอ๊ะทำไมคุณมีสารไซยาไนด์ก็เลยสอบสาวราวเรื่องไป อ๋อไปรับมาจากคุณคนนี้แน่
อืมอืม
ที่สุดแล้วท่านผู้ชมฮะ เธอฆ่าผัวตัวเองเพราะว่าตัวเธอนี่แหละติดการพนัน ตัวเธอติดการพนันแล้วฆ่าผัวและไปบอกคนอื่นว่าผัวเนี่ยติดการพนัน
เออ
ดูสิฮะ
แล้วพอจะมีผัวใหม่ ถูกกีดกัน
ใช่
ก็เลยไปฆ่าหลาน
ฆ่าเด็กฆ่าหลานนะฮะ อันนี้เป็นข่าวใหญ่มากที่เวียดนามและ เหมือนกับบ้านเราเลยฮะพอมีข่าวแบบนี้ปุ๊บสังคมเวียดนามก็ถามหาเอ๊ะทำไมเธอไปเอาสารไซยาไนด์มาจากไหนซื้อในโซเชียล มีมากมาย
ของเราแอมก็ซื้อในโซเชียลนะ
ใช่ ซื้อในโซเชียลนี่ท่านผู้ชมฮะและจากข่าวเมื่อสักครู่นี้นะฮะ มีข่าวว่า ไกด์ใช่ไหมฮะ
อืม
บอกว่ามีการสั่งซื้อยางูหมายเลข 7ยางูหมายเลข7แล้วก็คนที่ชื่อไทเกอร์ใช่ไหมเป็นคนเอามาให้
อ่า ใช่
ตอนนี้ก็กำลังตามหาตัวคนชื่อ
ฝากไทเกอร์ซื้ออีกที
ฝากไทเกอร์ซื้อนะฮะกำลังตามหาไทเกอร์อยู่นะครับยางูเนี่ยท่านผู้ชมฮะ ยางูเป็นยาบำรุงร่างกายนี่ฮะเป็นอย่างนี้ฮะ เป็นยาบำรุงร่างกายที่คนเวียดนามนิยมรับประทานนะฮะและคนเวียดนาม ที่มาประเทศไทย ก็จะรู้กันดีว่าจะต้องมาซื้อยาตัวนี้ ในเมืองไทย คุณธีระคุณกินอยู่หรือเปล่า
แต่ ไม่ได้กิน แต่คนเวียดนามชอบแต่ซื้อในเมืองไทยเขาบอกไม่ขวดเท่าไหร่
ใช่ ไม่ได้บอกฮะ
เพ ราะไกด์เนี่ยบอกว่าเขาฝากเงินมาให้ประมาณ11,000นะ
เป็นหมื่นเลยนะ
เออ แต่เราก็ไม่รู้ว่าซื้อกี่ขวดนะ
ใช่ฮะ เขาบอกว่า คนเวียดนามมักจะมาซื้อยางูในเมืองไทย
อืม
นะฮะส่วนใหญ่จะฝากไกด์ซื้อ มาซื้อแถวแถวลาดกระบัง และยางูนิยมกันในเวียดนามมานานนับ10 ปีแล้วครับ
อืม
ลักษณะยางูจะเป็นกระปุกนะเป็นเม็ดเป็นขวดโหลแบบนี้ฮะ ส่วนหมายเลข7น่าจะเป็นสรรพคุณยางูหมายเลข7น่าจะเป็นสรรพคุณนะฮะเพราะไกด์จะเรียกกันเป็นหมายเลขเวลาจะไปซื้อยามาให้นะยางูไม่มีขายในเวียดนามนะ
อ่า แต่เวียดนาม
ไม่มีขายในเวียดนาม
นิยมต้องมาซื้อในไทย
ใช่ ใช่ฮะ หลังจากที่ไกด์คนนี้เห็นภาพกระปุกยางูที่ขายในเว็บไซต์ก็ยืนยันว่าใช่ยาลักษณะแบบนี้แหละนะครับ อันนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวอะไรหรือเกี่ยวก็ไม่ทราบนะ
แต่ไม่น่าเกี่ยวนะเพราะว่ายางูที่เขาฝากไทเกอร์ซื้อ มันช่วงวันที่3ถึงวันที่5กรกฎาคม
คือคนซื้อคงตายไปแล้วคนที่ฝากซื้อ คงจะเป็น1 ใน 6อะไรเนี่ยใช่ไหมฮะ
อืม
คือกะมาเมืองไทยแล้วก็จะซื้อไปด้วยไง
อืม
นี่ยาบำรุงร่างกายแต่ที่ผมสงสัยก็คือว่าไอสารไซยาไนด์เนี่ยที่ ผู้หญิงหมายเลข5เนี่ยไปแอบชงไว้ในชา แล้วก็ อันนี้ก็บรรยายสรรพคุณยางูใช่ไหมทาย
อืม
อ่านสิ เป็นยาโดปหรือเปล่า ขับพิษ
ขับพิษที่ค้างในร่างกาย รักษาที่สีดวงเลย
อ๋อ แล้วมีตัวไหนบอกว่า โดบเดิบอะไรมีไหมพลังหนุ่มอะไรอย่างนี้มีไหม
ไม่มี
ดูดีๆทายดูดีๆก่อนอ่านดีๆ พี่ธีระเขากำลังโหยหาอยู่ อันนี้ยางูอ่ะกลับมาที่สารไซยาไนด์คือเราก็ไม่เคย เราก็ไม่รู้นะ อ่ะยังไม่จบอะไร อ๋อถ้าเกิดจะกินยาพวกนี้
อืม
อันนี้เป็นธรรมดาท่านผู้ชมฮะเวลาท่านจะทานยาอะไรก็ตามแต่เนี่ยอย่าทานพร้อมกันกับชากาแฟ
อ๋อเออ
อันนี้เราก็รับทราบดีอยู่แล้วเพราะว่าฤทธิ์ของคาเฟอีนเนี่ยมันจะไปสกัดไม่ให้ร่างกายเราเนี่ยรับสารจากตัวยานี้ได้เยอะ
อืมอืม อืม
นะฉะนั้นก็ควรจะเว้นห่างจากการรับประทานชากาแฟสักครึ่งชั่วโมงนะ
เออ
แล้วค่อยกินยาทุกชนิดนะ
เออ
กินยาทุกชนิดนะฮะรวมยาตัวนี้ด้วย
เออ
แต่สารไซยาไนด์เนี่ยมันมีกลิ่นไหม
ไม่มี
ไม่มีกลิ่นใช่ไหม
ตำรวจบอกพอผสมน้ำแล้วเนี่ยมันไม่มีรสไม่มีกลิ่น
โอ้โห
แล้วกินเข้าไปเนี่ยถ้ากินเข้าไปในปริมาณที่มากเนี่ยนะ ประมาณนาทีหนึ่งอะตายเลย
โอ้โห มิหน้าแบบ ใช่ไหม
อืม
ทั้ง5คนนี้ถึงแบบ
อืม
แล้วมันจะแบบลักษณะแบบขาดอากาศ
ใช่
มันจะทำให้ร่างกายเราไม่รับออกซิเจนท่านผู้ชมฮะ
ใช่ นี่เขาบอก
เพราะมันไม่มีกลิ่นนี่เอง
เออ
หรือต่อให้มีรสชาตินิดหน่อยนะ เวลาผู้หญิงคนนั้นก็ผสมลงไปในชาเนี่ยแล้วก็
อืม
เทให้แต่ละถ้วยแต่ละถ้วยเนี่ยถ้าเกิดมีรสชาติฝาดๆหน่อยถ้าเป็นรสชาติไซยาไนด์เนี่ย เขาก็อาจจะนึกเป็นรสชาติชาของประเทศไทยก็ได้เอ๊ะชาอันนี้มันแปลกๆดีเว้ยใช่ไหมฮะก็ซดต่อไป
อืม อืมอืม นี่
โอ้โหร้ายกาจมาก
คดีเนี่ยตำรวจ ไปเก็บถุงชามาด้วยนะในถังขยะกับในกาน้ำเนี่ย บอกถุงชามันมีสีแปลกๆสีเข้มๆ
สีเข้มๆ
เข้มๆแปลก นี่ฮะ
ก็เพิ่มเติมให้ทราบนะฮะท่านผู้ชมฮะ
ใช่ส่วนพ่อแม่ของช่างแต่งหน้าที่เสียชีวิตเนี่ย คุณพ่อคุณแม่เขาเศร้าโศกเสียใจนะฮะแล้วก็บอกว่าลูกชายเนี่ยออกจากบ้านเมื่อวันศุกร์ บอกว่าเดี๋ยว ไปทำงานที่ประเทศไทยไป3 วัน กับวันอาทิตย์ นะฮะทางบ้านก็รอว่าวันอาทิตย์จะกลับมากี่โมงเดี๋ยวจะได้ไปรับพ่อจะไปรับแต่ลูกชายโทรมาวันอาทิตย์บอกว่าเดี๋ยวอยู่ต่ออีกวันหนึ่งงานยังไม่เสร็จ นี่นะฮะแล้วก็มาเสียชีวิตตอนวันจันทร์เนี่ยฮะ
จบเลย
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ